มาพบกับข่าวดีข่าวนี้ครับ รัฐบาลไฟเขียวปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการสำหรับบุคลากรบรรจุใหม่ ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มอัตราใหม่งวดแรกมีผล หนึ่ง พฤษภาคมปีหน้าครับ จากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบหลักการให้มีการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการ โดยปรับขึ้นในส่วนของข้าราชการบรรจุใหม่ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สอง ปีงบประมาณ ได้แก่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการเริ่มปรับฐานเงินเดือนข้าราชการจบใหม่ จะ เริ่มต้นในเดือนพฤษภาคมปีหน้าครับ สำหรับหลักเกณฑ์การปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุ ทยอยปรับอัตราเงินเดือนตามคุณวุฒิเพิ่มขึ้น คุณวุฒิระดับปริญญาตรีจากเดิม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ในปีที่หนึ่ง และในปีที่สอง ปรับเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนผู้ ส่วนผู้ที่ปฏิบัติงานในตำแหน่งที่ใช้คุณวุฒิระดับปวช จะมีเงินเดือนไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ภายใน สอง ปี และปรับอัตราเงินเดือนของคุณวุฒิอื่นๆให้สอดคล้องกันครับส่วนข้าราชการที่เข้ามารับราชการก่อนและยังไม่ถึงระดับชำนาญการหรือ ซี แปด และยังมีเงินเดือนไม่ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือน จะมีการปรับฐานเงินเดือนขึ้นไปให้อยู่ ให้อยู่ในที่สูงกว่าข้าราชการบรรจุใหม่ โดยในช่วงเวลาที่ยังไม่ได้ปรับฐานเงินเดือนจะได้รับการปรับขึ้นค่าครองชีพก่อน ขณะที่ค่าแรงขั้นต่ำและค่าจ้างในภาคเอกชนมีการเปลี่ยนแปลงต่อเนื่องสอดคล้องกับทิศทางเศรษฐกิจและความรู้ความสามารถ และจากการพูดคุยข้าราชการที่บรรจุใหม่ต่างก็เห็นด้วย และดีใจที่เงินเดือนได้ปรับเพิ่มขึ้นครับ
หนึ่งในข้าราชการที่เพิ่งบรรจุใหม่นะคะ และเริ่มทำงานเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ได้บอกนะคะว่าการปรับขึ้นเงินเดือนของข้าราชการ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากค่ะ เพราะปัจจุบันค่าครองชีพสูง ข้าวของบางอย่างก็มีราคาแพง และเมื่อปรับขึ้นเงินเดือนให้ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มแรงจูงใจ ให้ผู้ที่ต้องการทำงานข้าราชการ มีความสนใจที่จะเข้ามาทำงานมากยิ่งขึ้น เพื่อความมั่นคงและสวัสดิการต่างๆที่จะได้รับค่ะ
เป็นความรู้สึกที่ดีครับ เนื่องจากเงินเดือนข้าราชการไม่ได้ปรับขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งในปัจจุบันนะค่าครองชีพมันก็เพิ่มสูงขึ้นครับ ถ้าไม่ได้ปรับขึ้นเลยอะพวกข้าราชการบางทีก็เงินไม่พอใช้ในแต่ละเดือนครับ เพราะค่าใช้จ่ายในปัจจุบัน มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่ค่าหอ ค่าอาหารการกิน แล้วก็ค่าเดินทางครับ